โอ้โห skin ปีใหม่จีนครับผมอันนี้ของ Lady Sun นะครับหรือว่า Violet ใน RoV ครับสวยงามจริงๆมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่า skin เนี่ยจะเป็นยังไงฮะนี่ดูหน้า splash art แล้วขยับได้กับมังกรนะโอ้โหเท่ไปไหนครับอันนี้ คือต้องบอกว่า skin นี้เป็น skin ประจำปีมังกรนะครับแล้วก็เหมือน RoV เนี่ยจะนำ2 skin ไปก็คือซุนเซอร์กับตัวของ Lady Sun ไปครับนี่ครับมาแล้วฉากเปิดตัวโอ้โห มังกรสีม่วงครับนะครับหรือว่าสีครามเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือมังกรที่ ควบคุมในส่วนของจักรวาลนะครับทุกคนนี่ดูโอ้โห เกินไปจริงๆครับฉากเปิดตัว
究天地之
จะเป็น RoV นี้ตัดแน่นอนนะ
助力向千变。
<laughs> โอ้โห แล้วมังกรเนี่ยรู้สึกว่าจะมี2สีด้วยนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปรอดูในเกมมานะว่าจะเป็นยังไงนี่โอ้โหดูดิ ความประกายวิบวับแบบนี้ครับ เกินไปจริงๆนะ HOK เนี่ย โอ้โหดูท่าแรกครับนี่สไลด์ไปครับพร้อมกับนี่ combo หมดเลยนะครับทุก skill เนี่ยมีมังกรหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นท่าแรกครับแอนิเมชันมังกรเปลี่ยนไปรวมไปถึงท่า2โยน skill ไปเนี่ยก็ยังมีมังกรพุ่งเข้ามาแล้วก็ ulti ครับก็มีมังกรอีก โอ้โห ถือว่าทำโมเดลแล้วก็ทำ skin อันนี้เนี่ยที่มารวมกับมังกรเนี่ยออกมาค่อนข้างดีครับแล้วในซีรีส์เนี่ยมีหมด5ตัวด้วยกันนะแล้วแต่ละตัวเนี่ยผมบอกเลยว่า ไม่ได้ต่างกับตรงนี้เลยไม่ใช่แบบว่าเอ้ยตัวนี้มันสวยตัวอื่นอาจจะ drop ลงครับต้องบอกว่า HOK เนี่ย เราว่าประเทศจีนเนี่ยครับค่อนข้างให้ความสำคัญกับมังกรมากนะเป็นมังกรเป็นเนี่ยเป็นสัตว์ที่แบบว่าศักดิ์สิทธิ์อะนะครับที่สำคัญของจีนเลยนะเพราะฉะนั้นปีนี้เป็นปีมังกรด้วยเขาทำสุดจริงๆครับ โอ้โหดูฮะ
乾坤为盘星论，
เดี๋ยวเราไปดูแต่ละ skill กันดีกว่าครับผมนะใช้แบบช้าๆครับว่าจะออกมาเป็นยังไงฮะ
管他太虚谁域，看我大破此局！
สังเกตพวก skill ที่เวลาใช้ดีๆครับตอนเวลามังกรโผล่มาเนี่ยแอนิเมชันค่อนข้าง smooth มากๆครับ Ultimate Skill โอ้โหยิงออกไปเป็นมังกรครับแล้วก็มีปราสาทด้วยด้านหลังด้วยฮะ ซึ่งไฮ main carry เนี่ยโดยรวมแล้ว skin นี้ทำออกมาได้ค่อนข้างจ้าบแล้วก็เท่แล้วก็สวยมีทุกอย่างเลยจริงๆครับต้องบอกว่าคือห้ามพลาดเลยอ่ะคนที่แบบ main Violet มาถึงแอนิเมชันท่าเดินกันบ้างครับแน่นอนว่า HOK เนี่ยเวลาเราเดินปกติครับนี่จะมีท่าแบบนี้ให้เราได้เห็นกันด้วยนะครับเป็น movement ของตัวละครครับเวลาที่ไม่ได้อยู่ในการต่อสู้นั่นเองครับ
凡天文筹算之术，有一问必有必解，有所思，必有所得。
รวมไปถึงเวลาตอนอยู่เฉยๆด้วยครับก็จะมีแอนิเมชันด้วยฮะเช่นกันครับ ท่า warp ครับผมต้องไม่พลาดครับ skin แบบนี้ต้องมีท่า warp แน่นอนครับแล้วดูหูเกินไปฮะ
走，去追上那颗流星。
และแน่นอนการสร้าง skin นี้ครับต้องมีคอนเซปต์ที่มาที่ไปแน่นอนครับการออกแบบทุกอย่างครับตัวของมังกรลายต่างๆในชุดนะก็มีการออกแบบแล้วก็ อ้างอิงมาจากตำนานจีนด้วยนะครับแล้ว ผมบอกเลยว่าทุกคนจะเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวในจีนแน่นอนครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ครับนั่นก็คือปุ่มกดนะ ปุ่มกดครับสวยๆแบบนี้ฮะ
พักชมโฆษณาสักครู่ครับผมแล้วเจอกันในคลิปหน้าครับว่าเป็นตัวอะไรฮะ
โอ้โห
แล้วใครที่เล่น HOK เคิร์ฟ Global อยู่อยากได้โทเค็นครับนี่เลยฮะ Richman นะบอกเลยว่ามีพร้อมทุกอย่างฮะแล้วถูกด้วยนะครับแล้วแถมได้เพิ่มอย่างดีเลยสนใจก็อย่าลืมไปบลินกันนะ